เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็แบบเป็นเสียงพากย์เด้อพี่น้องเด้อเนาะ พอดีว่า ไมค์ แบตเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ หม้องพักหม้องเซาอยู่ ทาง สาวใบพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวใบไอเทิดเนาะเอ้ยใบไอเทิดพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ ออกมาแต่บ้านเบาสิงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่บ้านเบาสิงแล้วก็ แวะมาหาทางเอื้อยใบพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็มาเปิดกล้องเปิดหยังอยู่หม้องพักหม้องเซาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็จะมีแต่เสียงเบาแสนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอโทษขออภัย หลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเนื่องจากว่า แบตมันเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็ ตอนสิเข้าไปแล้วก็เช็คเบิ่งอยู่เนาะ ว่าเปิดว่าหยังอีหยังคักแน่แหละเนาะ ป่านนี้รถแบตมันเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดตัวมันว่า ตัวอยู่นำกับตัวบัดยังแต่ว่าตัวอยู่นำมันโทรศัพท์บัดเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้มันจะแบตมันจะเสียจะเสื่อมแล้วตัวนี้มันจะเบิดก่อนว่าซั่นซะเนาะ หลังจากที่ว่าทางบ่แสนออกมาแต่ บ้านเฮือนซานของบ่าวสิงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เราก็ ไปตามทางของเราแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็เจรจาคุยกันก็ถือว่าพอสมควรอยู่กับอัน บ่าวสิงกับพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเรา บ่ เราก็บ่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเรามีแต่ว่าอยากไปหั้นนะ เราว่าเราไปอันเผาสวนอ้อยให้เขาว่าซั่นนะ ถามนะว่า เพิ่นบอกว่าซั่นนะเพิ่นบอกแล้วก็ได้ไปเผาสวนอ้อยสวนหยังให้เขาซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ทางบ่แสนกำลังอธิบายเรื่อง เฮือนเรื่องชานเราหั้นแหละเนาะเฮาก็ถามเราว่า เบาสิงสรุปแล้วเฮือนชานเจ้าสิเอาจั่งใดเนาะ เจ้าสิอยู่หรือว่าเจ้าสิไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็ถามเพิ่นแนวนั้น บัดนี้เราก็ยังยืนยันว่าเราจะอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เราจะอยู่เฮือนคือเก่า เนาะนี่แหละสาเหตุที่ว่าเฮาก็ ไปบ่เป็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็เว้ากับเรานะว่า ถามกับเรานะว่า เจ้าสิอยู่หรือเจ้าสิไปหรือว่า จั่งใดซี้นะเราก็ยังยืนยันว่าเราจะอยู่ เราก็ยัง อยากอยู่เฮือนอยู่ชานเราคือเก่าอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ในเมื่อว่าเราเว้าว่าสิอยู่อยู่เนาะ ถ้าว่าเราสิให้เราออกไป ก็ บ่คักปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จักหน่อยหลายท่านหลายผู้หลายคนก็สิว่าเราไล่เลาออกจากเรือนจากชาน ในเมื่อว่าเราอยากอยู่อยู่เราก็สิให้เลาออกไปซี้นะมันก็ บ่ถูกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮาก็ คุยกับเพิ่นอยู่เนาะ คันว่าเจ้าอยากอยู่เฮาก็ต้อง ให้เลาน่ะทำตัวดีๆ บ่ให้เฮ็ดแบบนี้ซี้นะพี่น้องเอ้ย บ่ให้อันว่า ไป ลับๆล่อๆแบบนั้นน่ะนะ ไปสิไปทางใดก็ให้รู้ให้บอกให้แจ้งซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ คือตอนนี้ล่ะทางบ่สิงห์เลาก็ได้ออกจากบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาบ่ได้ อยู่เรือนแล้วเนาะ เพราะว่าเลาก็ว่าเลาสิไปว่าซั่นนะ เฮาก็ห้ามเลาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ในเมื่อว่าเฮาถามเลา สิอยู่เรือนอยู่ซานบ่หรือว่าจั่งใด เลาก็ยังยืนยันคือเก่านะ เฮาก็บ่จักแนวสิเว้ากับเลาพี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าบ่ให้เลาไปก็ เลาก็ยังสิไปคือเก่านะ ไปแล้วก็มาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่จัก สิเว้าสิว่ากับเลาแนวใดก็เลย ให้เลาไปก่อนแหละ ถ้าว่า มีโอกาสมื้อใหม่เนาะที่เฮาก็สิโอ้ลมกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮาก็จั่งค่อยเว้าค่อยคุยกันไปเนาะ ถ้าว่าเลาปรับเปลี่ยนได้เนาะ ปรับเปลี่ยนได้ ในสิ่งที่เฮาอยากให้เลา ปรับปรุงตัวเองซี้นะ ปรับปรุงตัวเองได้เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ให้เลาอยู่เลาเซาไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้ว่าจั่งใดเนาะ เรือนชานนั่นก็เป็นของเลาคือเก่าก็ให้เลาอยู่เลาเซาไป ถ้าว่าเลายอมปรับเปลี่ยนตัวเองซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแรกเฮาก็ให้เพิ่นพาไปหม้องที่ว่าเพิ่นพักเพิ่นเซาหม้องที่ว่าเพิ่นไป พักเซาอยู่สวนอ้อยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเลาบ่ได้เอาไปขายหรือว่าจั่งใดก็ให้เลา พาไปเบิ่งแหน่เลาว่าเลาก็ว่าทางมันยากน้ำหลายน้ำท่วมเพียงคอพู้นว่าซั่นนะ เลาก็ว่ามันยากไปเบิดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราจั่ง เว้าคุยกับโอ้ลมกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปกับบ่สิ่ง เพราะว่าในเมื่อเพิ่นยืนยันว่าจะอยู่ต่อเฮาก็ ยังให้เพิ่นออกไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ต้องอยู่คือเก่าหั้นแหละเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเฮาก็เจรจากับเลา เติบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยกับเบาสิงหั้นนะ พยายาม เว้ากับเลาเนาะให้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ ยังบ่จักแนวสิว่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ติดตามเบิ่งนำกันไปเนาะ เพราะว่า เรื่องเรือนเรื่องชานนั่นก็ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้เราก็ยังเว้าไปหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าติดตามเบิ่งบัดอยู่เรือนอยู่ชานนำพู้นแหละเนาะเราคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน ไปซะเราสิเข้าไปหาทาง สาวใบเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะมา กันหลายคนบ่เวียงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นที่พักที่เช่าที่ใหม่ของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เฮาก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก็ประมาณ6นาทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะพากย์เสียงแล้วก็จะหันก็เฮาถ่ายคลิปนำกันแล้วก็เอาเสียง ที่เฮาถ่ายนำกันเนาะขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะให้เบิ่งบรรยากาศนำกันเฮ็ดจั่งใดมันผิดพลาดไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆเฮาก็ย่างมาทักทายสบายดีทางสาวใบ สาวใบเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เว้าไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตาม ที่พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นเลาหั้นแหละเนาะเลาก็เว้าไปเรื่อยๆแหละทางสาวใบเพิ่นก็ได้เนาะ แล้วก็เว้าโน้หัวม่วนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยทางสาวใบเพิ่นก็ได้ไปซะเนาะ
ใกล้ๆเฮียเด้อมานั่งใกล้ๆกันนี่นะ
เป็นจังได๋บ่แซน
ฮะ
มาเห็นแหละ
ครั้งแรกบ่บ่แสนเนาะ
ครั้งแรกแล้วอยู่นี่นะ
ครั้งแรกที่มาเห็นอยู่นี่นะ
เห็นปะ
หัวหยังละบาดนี่
เปิดดูให้เบิ่งฮ่า
เป็นหยัง
เปิดจากพี่ช้างและเปิดสมองให้เจ้าเบิ่งเห็นปะ
เปิดสมองให้เบิ่ง
เออ ยันมาอยู่แล้ว
คืออยู่ทางนั้นบ่ เป็นหยังเนาะอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ่อเพิ่นตั้งแต่พุ่นแหละเนาะ
อยู่โบสถ์เนาะ
อยู่โบสถ์
ล่าสุดเนาะอยู่พุ่นเนาะ
ล่าสุดมันอยู่พุ่นเนาะ
ล่าสุดอยู่โบสถ์
เจ้าไปมาบ่ได้ใช่นี่ไผพาเจ้ามาบ่ได้ว่ามาเองบ่
ทลานผมบอก
ขี่รถตลาดมา ให้มาส่งเจ้า
วายผู้ทำอยู่ทางล่างนี่กูพลาดนี่มันตายได้ดิดดิดอยู่นี่นะ
เอ้า
ไปถามเจ้าเจ้ากระตอบแหละ
อ่ะบักนี้ตอบน่ะ
เออเจ้าแล้วตอบ
บอได้บักนี้ได้เป็นคนถาม แต่เจ้าตอบอันนี้ งง
งงแล้วเอายังไม่ได้ถามข่อยครับ
งง นี่บักนี้ถามแล้วคอยถามเจ้าแล้วเจ้ามาตอบอ้าวเจ้าตอบ
เอ้า
เอา
งง
งงแล้ว
งงบ่
ว่าอยู่หันเจ้าคือว่าได้ว่าแบบนี้
อ้าว
อยู่โบสถ์น่ะ
โอ้
อยู่บ้านอยู่โบสถ์คือว่า
เออคือมีสติกว่านี้เนาะ
ค่อยเว้าอยู่เนาะ
คอยเปลี่ยนสติให้เจ้าซื่อให้เจ้ามีความจำ
เออวันนี้วันออกมาแล้วบ่ต้องกันว่าเปลี่ยนสติบัดนี้เนาะปล่อยเลย
ปล่อยเลย
<laughs> เอาก็มีสติคือเก่าก็จะเป็นยังไงล่ะ
ปิ้นอีกกลุ่มเลย
เออ
ลุงว่างได้อยู่ป่ะแถวนี้นะ กูสิบ่มีว่ะอยู่นี่เองอยู่หลังนี่ เออ
อยู่เพื่อนเราแล้ว
บ่ ลุงว่างนี่ไปกับบักเธอ เขารายงานมาในบ้านดงพุง
แต่ว่าเราก็กลับมาอยู่นำลูกนำผัวแล้วบัดนี้เนาะ
นอนนี่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ ฝนตกแล้วตกบ่เมื่อคืน
ตก
เฮ็ดได้ฝนตกแล้ว
นอนนี่แหละ
เปียกบ่บ่ได้เปียกบ่
เปียก
ถ้ากันนอนอยู่นี่เนาะ
เจ้านั้นบ่ได้รู้จักอิหยังอีพอเอ้ย เออ จะแย่ก็ไป พยาโลด
บ่จิตได้เข้ามา
ยนต์บ้านอะไรยนต์ผีป่าไปได้มันยนต์เทวดาดอก
ครั้งแรกบ่ บ่เวียงไงจ้ะ
มานี่บ่
เลย
ยนต์มันยนต์ผีป่า
ครั้งแรกได้มาบองตีใหม่ในมืออยู่เฮือนนั่นป้าแล้วน่ะข่อยมาอยู่
บ่แม่นยนต์เทวดา ไอ้กล้วยคอยมือนั้นไปกี่กล้วยนะ
มาสองเทื่อแล้ว
อันนี้กำลังมาอยู่
คอยมือนั้น
มือซื้อดินเนี่ยจะได้มา
จะคืนน่ะ
มือซื้อดินข่อยบ่ได้มา
บ่
คืนหนึ่งบ่
อ๋อ
แต่ว่ามือมาเฮือนป้าแล้วน่ะ
อ๋อกำลังย้ายมานี่นี่เนาะ
ข่อยมาสองเทื่อแล้วมาบ้านนี่
สองคืนมาแรงนี่เนาะ
อืม
พากันนอนอยู่แบบนี้เลย
บ่แม่นสองคืนนะบ่มาเถิด
ฮะ
สองคืนนั่นแหละวะ
เป็นหนึ่ง
สองคืนคืนแรกกับผัวบ่ได้มาอันเมียบ่ได้มาน่ะ
เออสอง
อ๋อ
สองคืนนี้
น่า
บัดนี้น่ะทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อที่ให้อยู่นี่บ่ และสิเฮ็ดเฮือนอยู่นี่บัดนี้น่ะ
มียังอ่ะ
พยาน
มียังน่ะ
พยานบ้านนี่นะ
เหนียวนี่
ระวังมันไล่ครบได้ที่นั่นไล่ครบคนนะ
อะไรหยังอะนะ
อันนี้
เอออันนั้นแหละ
เอาแล้วมียังอ่ะนะ
หวยปลูก
ไว้โปะแหละนะ
อ๋ออันนี้บ่
ว่าไป
พวกคอยนี่แหละเอาซีไล่คนนะ
หวยปลูกสิหลายคน
เออ ผู้ใด
ว่าไปดูที่ว่า
ไปเลยเนาะ
ยานวัวนี่อะไรอย่าเข้ามาใกล้โลด
ว่าให้ทีมงานย่านละ
บ่ไปเนาะ
ย่านได้แบบนี้เนาะบ่เซียน ไล่คนกว่า
ว่านี่สิไล่คน
บ่ได้อยากกลับบ้านบ่ได้อยากกลับหาแม่แล้วบ่บัดนี้ บ่ได้อยากกลับหาแม่แล้วบ่
บอ
บ่อยากไปแล้วเนาะ
ถามเราดีๆแล้วก็ตอบดีๆอยู่ได้
อ่า
มาเขาถามนะ เขาคอยว่านั่นเรา
เรามีบอลอยู่เลยเราบ่อยากไปบัด <coughs> เรามีดิน
เรามาเพื่อสิมาฮอดพี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ
โอ้ยเพื่อสิมาฮอดพี่กับมันไกลแล้วอยู่พี่น่ะ
อืม
ย่าง7 มื้อ 7 คืนผู้
ย่างมาบ่นี่
แม่นบ่ใบ ย่าง7 มื้อ 7 คืนผู้เนาะจะเว้าเนาะ เพิ่นมาฮอดพี่น่ะ
นี่ เห็นบ้าไม่บวกไม่ลบนี่เห็นบ้าบักเลิศเห็นอันนี้มันยานโป๊บบักเลิศบ่มี มันบ่มี
แม่นยัง ฮะ
พี่เบิ่งดูนี่ไม่บวกไม่ลบนี่เห็นบ้านี่นี่ไม่ลบนี่ไม่บวกนี่
อืม
หมายความว่าจังไดบัด
มันเข้ามาจากไหน
คอยคนตะกี้เลย
เออ
นี่ผู้ซักให้ตะกี้นี่ผู้นี่แหละกับผู้นี่แหละซักให้คอยตะกี้แล้วก็พ่อ ไป500คอยก็มีนี่1,100นี่
ตัว เต็มอยู่เนาะ
หอยมันย่างจักยังย่างพี่น้องคอ
มาที่พระเยซู มีเรื่องบ่มึงทำไปสั่งตบผมทำนำตบผมทำมันเก่ง อย่าเฮ็ด
ไปเห็นกับเราเถอะ
มาดึง กูลิงลม
เออ
ไปยากับเราเถอะ
ก่อย
เออ
อย่าเฮ็ด
อย่า
เฮ็ด
ยังแน่นี่หลายแท้
นี่อย่าง แต่ของดีทั้งนั้น
บ่นักบ่เอาถิ่มนะนี่
มีฮอดกำหัวตุ้ยอยู่ได้หรอกำหัวแค่
บ่ประจันออดจากใดของกูนะ
คือบ่ให้เขา
เออนางฟ้ากูอยู่นี่มึงอย่าสวก
เอ้ยเนาะ
จักเบิดเนาะ
เออ
ว่าจะว่าพี่น้องนี่
นี่นางฟ้าอยู่นี่
จักเบิดจักเบิดอยู่บัดอยากเว้าอย่างบัดตั้งเทื่ออยากเฮ็ดคือเด็กน้อยก็คือเด็กน้อย
จะไหนไก่มันสิลูกอะไรนี่ลูกไก่ลูกงัวลูกควายอยู่นี่
ให้แม่นะพ่อ
แบ่งไปแล้ว
ให้แม่นะ
ดื้อ
จักสิว่าได้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่พ่อว่าสิ่งก็ยังบ่แห้งเลย
มาเจอ
มาเจอนี่อีกนี่
พ่อสบายแห้งในบัดนี้
ไปบ่เป็นเลย
ยังปวดหัวตื้มบัดนี้ โอ้
บ่สลีมาเห็น
บอกได้เลยเนาะ
เจ้าคนไหนปากเจ้าคนไหน
เฮ้ยคือว่าเพิ่นสินั่นบ่
อึ้งมาตั้งเจอเฮือนบ่สิงผู้ข่อยก็ได้
ยินว่าวัดว่าจนสิเป็นปัวเฮ็ดแบบใดนี่น่ะแล้วเป็นหยังอันนี้น่ะ จะรู้ได้แล้วเป็นหยังไอ้ใบน่ะ เพิ่นเป็นแบบนี้เพิ่นเป็นหยังอันนี้
มีวิธี
อ้าวคันเจ้ามีวิธีแก้นะให้ค่อยผมยาวเพียงแอวดูเน็ตเป็นนะค่อยเฮ็ดได้เชยได้ เขาบ่ได้อยากได้ผมสั้นแบบนี้
ยาไม่กินยังบ่ยา
ยายัง
กิน
ยายังเขาก็กินได้เขาบ่ได้ยาสิเจ้าเบื่อดอก
แต่ก่อนแต่อยู่ร่วมกันตะกี้น่ะบ่ได้เป็นจังซี่บ่ บ่ได้เป็นแม่นบ่ ปกติเนาะคุยกันกับปกติ
ถ้าออกลูก
แต่ค่าแล้วอันแต่ค่าอันไล่ลูกมานี่เป็นแบบนี้เนาะ
แล้วสิว่ากูกินผิดอีกจะกูตบกระต่ายหูบาดแค่นี้นี่มันเช็ดโลก
เนาะ เชี่ยบ่อย บ่เทิดเราทนเจ็บ
กินพิษอันได้น่ะยาแก้พิษแล้วนะยาแก้พิษออกลูก
ตอนนี้น่ะเช้าแล้วตอนนี้เนาะเช้าแล้วอันบ่น่ะเช้าแล้วตอนนี้เนาะปกติแล้วเนาะ
โดยดอกว่ะ
โดยนะหายาว่าโดย
ให้ชื่อ กระโดยเลย
จ้าลอยมาหยังจะลอย
จะโดยกินข้าว
จักอยู่เนาะ จักอยู่
จัก
แอมแอมเลย
ได้จ้ะ
บนสวรรค์เกียสบายดี ยี่เรากระมวน
มึงแน่
ลายสาวน้อยได้อยู่ใส่
เฮ็ดเอาไปแจ็คนี่บ่ เจ้าเฮ็ดเอาไปแจ็คแบบนี้น่ะ
บ่ได้เห็นเอาแล้วก็เห็นอะไรเนาะ
เฮ็ดดี เฮ็ดอะไร
เห็นอะไรได้นี่บ่ได้หักอีเล่นเลยหักอีหลีเว้ยเรื่องมาก
ถามอย่างบ่ถูกบ่เนาะ
แต่ว่าเห็นสุข่อยว่าถ่าย
บ่
ที่เนาะ
นะต้นไม้ว่าบ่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 นะสิเจ้าเห็นบ่คนในต้นไม้แล้วเป็นสาว
เดี๋ยวนี้ไง
เออ
เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่แม่นบ่
เออ
โอ้เป็นเช้าพุ่น
เพิ่นเบิ่งเฮาเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ครั้งนี้เว้ย
กลางคืนนี่มีผู้มายามบ่กลางคืนนี่
มี
อ๋อจักคน
เสือมานอนนำปะเพิ่งก็ยังมานอนนำในนี่ก็จูดอยู่กับจันออดเรื่องมาก
มีดน้อยนี่เอามาแต่เฮือนนั่นพุ่นมาจักมีดน้อย
เอามาที่เฮือนพระพูดพระพู
บ่ใช่นะ
นี่อยู่ในสายพระนี่สายธงไอ้นี่พายใบในเทือนเล่าอะไรก็มา
บ่ครับอยู่มันชายถุงเจ้าแล้วล่ะบ่นำหยัง
ว้าวบัด อยู่มาอยู่ในถุงมาค้ำบัดนี่เนาะ
เดียวนำน่ะข่อยก็ได้
อ้าวใครๆ
ไปเอาเหล้า
ไล่ก็ไปอยู่นาน มีเรื่อง
ทีมงานเห็นอึ้งเลยบัดนี้
เมื่อคืน
คืออะไรก็ปอยู่นั่นน่ะ
ไอ้เถิดเมื่อคืนนี่เรามานอนน้ำเจ้าอยู่บ่
เนี่ยนี่ได้
เออ
นอนซื่อๆสบายต่อท่อน้ำซื่อๆมือคืนนี่ก็มาเบิ่งฮ่า
อ้าย สมมุติว่าทีมงานบ่อยู่จักคนแล้วอยู่กันสองคนนี่ก็คุยกันแบบนี้บ่
แบบนี้เลย
เออ
ไม่ว่าพวกเว้าผู้เดียวมันนะ
เออ
บ่เทิดนอนพังอย่างเดียว
แล้วอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าอย่างนั้นเนาะคันว่าอะไรก็ยังไปกันใหญ่เลย มีแต่ฟังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียว
มีแต่ว่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวานะ
<laughs> ออกไปเลย
ออกไปเลย
เข้าไปได้
เฮาจะไปใช่ก็
บ่ได้อยากเข้าไปนั่งนำในเตียงนี่ป้า ผัดบุญแข่งเฮือเจ้าหน่อยนี่ไปเอาคอยเด้อคอยนี่สิไปแข่งเดือน 11
อย่าเว้าอย่าเว้า
อย่าเว้า
อยู่คราวเดียวนึง จังได๋ทั้งปากมิดทั้งมือแล้วบัดนี้
สาวใจวับ
จังได๋ก็แค่ศอกนี่
แค่นี้ทำมามีอยู่ชื่อเนาะ ว่าคำนึงกันไปจากใช่กันแล้วเนาะ
กูเองไงก็ว่าอยู่เอา
มวยถือคู่แล้วเนาะ มวยถือคู่แล้วนี่
พอ
มันต้องมีแบบนี้ได้คนเนาะผู้หนึงใจเย็นผู้หนึงใจฮ้อน
ถ้าว่าไปนำกันก็บ่ได้เนาะ
แม่นทำเป็นแบบเดียวกันบ่ได้ใด
ตะฮ้อนตะฮ้อนน่ะมันระเบิดเนาะ
แม่นเอ้ามื้อเช้านี่ฝ่ามือฟวดแล้วล่ะแต่แล้วหลังตับเลย
บาดบ่เห็นผัวอยากตามหาแต่ผัวได้
ให้แล้วว่ะ
มาอยู่นำกันมันใส่กันอยู่ว่าซื่อ
แม่น
ยังว่าเธอใจดีได้
อย่าให้เราหลายเราน่ะบ่เห็นแล้วบัดตามหาเรา
ให้กว่า
มาแล้วหนีว่าไอ้เทิดไอ้เทิดอยู่ที่
แม่นให้กี่ห้อไอ้เทิดไอ้เทิดอยู่
เพลงอยู่บ่เพลงไอ้เทิดอยู่บ่
แพงอายนี่ดีกว่า
อ้าว
ลาบตู้ให้เจ้าบ่
อืม
ด้วยลืมอยู่
ได้กินอยู่บ่เลย
มึงเครียดยัง
ฮะ
ได้กินเอาถอด
ยังบ่ลืม
ถอด ตู้ถอด
โอ้ยแพงไอ้นี่ดีกว่าเอาเงินให้500,000กับปลาทูทอดมา
เอิ้นบ่
โคตรแล้วอันนี้ใบเอ้ยเจ้าก็แพงนะแน่บ่เถิด
เป็นได้ฉันมาอยู่นี่เรื่องหม้อหนึ่งหม้อแกงยังบ่ได้มีบ่นี่มีแต่บ่
ยังบ่มี
หวดมีแล้วหวดเนาะ
โอ้หวดมีแล้วหวดเนาะ
ชื่อหวดบ่มีหมู่หนึ่งเนาะแล้วเราบ่จักความที่หนึ่ง ชื่อหวดมันต้องมี
มันก็ซ้ำโจรดักหมู่หนึ่งอันนี้เนาะดักอันน่ะมวยเด้อเนาะ
บัดนี้บักเทิดห้ามไปไวอีกเด้อ
ถ้วยบวง
ปลากระป๋องนี่มีครบ
มีผม
ยังบ่มีพวกหมู่หนึ่ง
หม้อหนึ่งหม้อแกงกับ
หม้อแกงนี่มีอยู่นี่หม้อ
เจ็บไปเจ็ด
เก่าเนาะ
แม่เจ้ายืมจะมา
อ๋อยืมเขาเจ้าอันนี้ก็บอกง่ายๆว่ามีแต่ถ้วยกับบ่วงถ้วยสองใบกับบ่วง
ถ้วยสามใบ
ถ้วยสามใบ ถ้วยสามใบกับบ่วงพี่น้องเลยกับบ่วงโลนึง
ได้เพิ่น
อยู่จักปีไปอยู่10 ปี 10 กว่าปีแสดงว่าอายุเจ้านี่สิกว่าแล้ว
หากมีแผนการสิเฮ็ดกระต๊อบเตี้ย
นี่แหละ
เออ
เอาเข้าเอายังก่อนหน่อย
มีของเขาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดอันว่า หม้องพักให้บ่
มันพอมองเสาเนาะก็เห็นมีต้นมีเสาอยู่ที่นี่
มา อันนี้มันก็มวย
มวย
หวดเนาะ
หวด
หวดสองอันกับติ๊บข้าวอันนึง ครับอันนี้
คุเนาะ
ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຫຼືອໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວບາດນີ້
ມີໝໍ້ເລີຍເນາະ.
ມີໝໍ້ແລ້ວ.
ມີຕິບເຂົ້າ ມີກະຕິບເຂົ້າ ມີຄຸເລີຍເດ້ ກັບອັນກະທະ.
ໄດ້ຄົບແລ້ວນີ້.
ຖືວ່າຄົບແລ້ວເຄື່ອງຄົວນີ້ເນາະ. ຍັງແຕ່ຖ້ວຍຊາມເດີອ້າຍ ມີບໍ່? ພໍໄດ້ໃຊ້ຢູ່ບໍ່?
ຂາດແຕ່ຄົກກັບສາກ.
ຍັງບໍ່ມີແຕ່ຄົກກັບສາກບັດນີ້. ພໍໄດ້ເຮັດໄດ້ກິນໄດ້ເນາະ. ເປັນກະທະກໍພໍໄດ້ທອດຂອງທອດໄຂ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຕັກໃນ.
ຈັກໝໍ້ກະທະກະທິບາດນີ້ເນາະ. ຍັງບໍ່ມີໄມ້ຄານບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄປເຮັດໄດ້ໄມ້ຄານນະ.
ເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້.
ຍັງເຂົ້າສານບາດນີ້.
ຂວດກະ
ເຂົ້າສານກໍມີວິຊາ 7 ແມັດນີ້ຫວ່າ.
ຮະ?
ຂວດກະຈັດໃຫ້ຊອງເລີຍ.
ຈັດຊອງເລີຍ ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນກໍຈັດຊອງກັນຈັກບໍ່?
ອັນດຽວ.
ອັນໜຶ່ງ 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 ອັນໜາໄດ້ແຂງ.
ອັນໜຶ່ງ.
ໃຜເປັນແມ່ເຂົາໄອ້ກລິ້ງບ້ານໜອງບົວລາວ.
ກະທະ
ກະທະ 7 ແມັດ.
ກະຕິບເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມີຕິບເຂົ້ານຳບໍ່?
ຕິບເຂົ້ານີ້ສອງອັນນະນີ້ ສອງອັນເລີຍນີ້. ເພາະວ່າອັນນີ້ສ່ວນຫຼາຍມັນເສຍໄວ້ໄດ໋ ອັນນີ້ນະ.
ແມ່ນໆ
ໄຟລວກມັນ
ໄຟລວກ ໄຟລວກເດ້.
ໄຟລວກມັນນັ້ນເນາະ. ຕິບເຂົ້າມັນງາມຊ້ຳນີ້.
ໂອ້ຍ ເຫຼັກໄຫຼມີບໍ່? ບໍ່ມີ.
ເອົ້າ ຢາກໄດ້
ເຫຼັກໄຫຼມັນໃຊ້ຊິມີຢູ່ຕິບເຂົ້າ
ຕິບເຂົ້າໃຫ້ ບໍ່ຢາກໄດ້ເຫຼັກໄຫຼບັດນີ້ເນາະ.
ເນາະ ຕາຍກວ່າແລ້ວ ງາມຢູ່ນີ້.
ຊ່າງເປັນເນາະ.
ງາມບໍ່ຕິບເຂົ້ານີ້ ບໍ່ຢູ່ນີ້.
ງາມເອີຍ.
ໂດຍ ໃຜຊິ
ໂດຍ
ໂດຍ
ໂດຍແນ່ ອັນນີ້
ເຮີ້ຍ ຄືພໍໃຈແທ້ເນາະ.
ຄັບ ໜ້າຫວດວ່າຄັບ.
ເອົາ ພໍໄດ້ໃຊ້ເນາະ ຕິບເຂົ້າຕິບນ້ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມຶງຈະຈັບບ່ວງໄວ້ ມຶງຈະຄຶງບ່ວງໄວ້.
ນີ້
ໝໍ້ໜຶ່ງຄຶງໆ ເຫ
ໝໍ້ໜຶ່ງ.
ເມື່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວ ນອນຕາ
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຊົງໃຊ້ແພ ໃຫ້ມັນແຫ້ງເອງມັນ.
ຊົບເຂົ້າໄປເລີຍນີ້ ພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ກະໂຕກໄດ້ຊະບ່າວແສນ.
ກະໂຕກບໍ່ມີ.
ກະໂຕກຊົ່ວຄາວບໍ່ມີເນາະ.
ກະບໍ່ເລີຍ ຊິກໆໆ ແລ້ວກະຄົນໆ ແລ້ວກະຕົ້ມໃສ່ອັນວ່າອັນນັ້ນແລ້ວ
ໃສ່ຕິບເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ເຂົ້າເລີຍ ຊ່ວຍກໍຊ່ວຍນີ້ເລີຍ. ເອົາບ່ວງມາຄົນໆໆ ແລ້ວກໍຊິກໆໆ ແລ້ວກໍຕຶບໃສ່ຕິບເຂົ້າເລີຍ.
ໂອ້ ບໍ່ເທີດລັກສະນະ
ໄອ້ເຈັດ ເຈົ້າກໍເຈົ້າເອົາໂທລະສັບ. ບໍ່ ຊິບອກກູບໍ່ຊື້ໃຫ້ດອກ.
ຖ້າກໍລຸ້ນໜາແລ້ວເດ້ ນີ້ລຸ້ນໜາເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ມາໃຫ້ຂ້ອຍດິ ອັດແປ້ງແປ້ງ.
ຂອງສະບາຍ ສະບາຍເຈົ້າຈະເອົານີ້ກວບຫົວບໍ່ເທີດເດີ.
ຮະ?
ສະບາຍແລ້ວເອົານີ້ກວບຫົວບໍ່ເທີດ.
ທ່າດີເວີຍ.
ບໍ່ວ່າໄດ້ຢາກໃຫ້ຈັບໂຄດຫົວບໍ່ເທີດບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ແຕ່ບ່ວງລາຍຄົບກັນອະໄລແບບນີ້ນະ.
ອັນນີ້ຈອງ
ທອດໄຂ່ບັດນີ້
ບ້ານເຮົາຈອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ອັນ
ຕະຫຼິວ
ຮຽບຮ້ອຍ ໄມ້ຂ້ອຍ.
ຢາກໄດ້ໂທລະສັບນະ ຈະມາຫຼາຍຄົນໃຫ້
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເປີດບໍ່?
ເຄື່ອງໜຶ່ງ.
ດຽວແບັດເບິດ.
ບໍ່ໄດ້ເປີດຈັກດອກ. ໄມ່ເບິດໃດ ບໍ່ແມ່ນດອກ.
ແບັດເບິດແລ້ວ.
ແບັດເບິດ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງ ເຊັກໄມກ່ອນ.
ບໍ່
ໄມ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ
ເອົາເຂົ້າ ເອົາເຂົ້າ ເອົາອອກ ອັດໄວ້ໃນນີ້ກໍແລ້ວ ແລ້ວຊິເຈົ້າ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ກະພໍດີໄມເບິດແບັດ ໄປລອຍເບິດແບັດຕົວໃດບຸນີ້ເນາະ ຄາແຕ່ເບົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເບິດແຕ່ດົນ ຫຼືວ່າເບິດ <laughs> ຈັ່ງໃດບຸນີ້ເນາະ.
ຫຼາຍຄົນບໍ່ເພິ່ນເຂົ້າມາມື້ເຊົ້ານີ້ ເບິດທີມງານ.
ເອົາ ຖືວ່າເຮົາມອບເຄື່ອງມອບຂອງໃຫ້ທາງອ້າຍເທີດ ເອື້ອຍໃບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ก็เป็นของทางผู้ใหญ่อยู่ฝั่งไทยเนาะ อ้ายอันขอบบุญขอบคุณทางอันเอื้อยอยู่ฝั่งไทยแน่เนาะ เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนาม ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบคุณเพิ่นบาดนี้
ถือว่าเพิ่นซื้อ
นบกระนบนำกันอะไร
ผู้ใดผู้หนึ่งเว้าก็ได้ดอกเนาะ
จะดี
บ่ พระข้อยบ่ให้นบ
มือขึ้น
เอาไอ้คน
เอาออกมีดนะ
มึงเนี่ยสิ
วีบ่แม่นวี
เอาออกมีดอ่ะ
เอามีดออกก่อน
เออ
เอาไปไหน เอาไปไหน
เออ
พอแล้วแม่บัด
อ้าว เว้าแล้วเด้
เออ
แม่เฒ่าไว้เว้าให้
เจ้าก็เว้าตามเพิ่นแหละ
เนาะ
เออ
อ้าว ข้อยเว้าแล้วก็นึกเอาในใจเจ้าฮู้บ่
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอ้า เจ้าก็เว้า เจ้าก็เว้าออกมาโลดแล้ว
เออ
จำกับตู้ชิงแล้วบัด
ขยับโลด มึงเฮ็ด
กลัวตู้ชิงอีกบ่จัก
แมงวันกัด อันนี้แมงวันน่ะ
เขาถามมาจะคูเลย
จักเบิดได้บ่หยัง มันจะกู้อะ
เออ
มึงเฮ็ด มึงลองเรื่องกับกูเห็นบ่ มึงซอกเรื่องไปหาลุงกูเอง
เราบ่ได้เว้าไปซั่นก็เว้าให้เรานี่เนาะ
ก็บอกกูบ่แสดงโตให้พวกกูเห็นก็เลยพวกกูบ่ย้าน
ว่าอยู่เนาะ ไอ้เทิดเราบ่ได้ว่าหยังจิหลีเนาะ เจ้าก็เว้าใส่เราผู้เดียวเนาะ
บ่
โอ้ย ข่อยมาอุกใจแต่ไมค์ข่อยเบิดนี่แหละ จักมันสิได้เคิ่งทางอยู่ไสเด้นี่ <laughs> เอ้ย
ถ้ามันเบิดได้ก็บ่มีเสียงแล้วบ่ เฮาสิเฮ็ดได้
ฮะ
ไมค์
เอ้า บ่ มันเบิดนำตัวนี้เด้ ตัวรับสัญญาณได้เด้นี่
มื้อนี้ได้
ไมค์รุ่นนี้มันบ่นั่น ของข่อยนี่ ถ้าว่าไมค์เบิดปึ๊บนี่ก็เสียงโทรศัพท์สิได้มันดูดเอา
บ่เด้ว บ่ได้ยินได้ไดบ่ บ่เวียง
เออ อ๋อ ปกติข่อยเขา ของข่อยเสียบไมค์นั่น มันก็บ่เป็นหยัง คำแบตเบิดน่ะ
เออ ใครอยู่ดอกซะแบบนั้นเนาะ มันบ่คือกันบ่เนาะ
มันบ่คือกัน นอกจากแบบว่าไมค์มันอันมีปัญหาแบบตัว
เออ ถ้าว่าไมค์เบิดนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้ว
เมือออกแล้วเขาแม่ง มึงให้กูออกมา
เอาเสียงนำคน เอาเสียงนำหมู่ก็ได้แล้วเนาะ <laughs> ถ่ายนำกันอยู่ เอาเสียงนำหมู่ก็ได้เนาะ ฮะ ตัดเอาเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ไปๆ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาก็เอาเครื่องเอาของให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ฝั่งไทย เพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้เนาะ ซื้อเครื่องซื้อของมาให้อาเทิดสบายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละที่ทางใหม่เพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่ กว้างพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แปลนเบิดแล้ว ก็สิแปลนเบิดแล้วเนาะ เพิ่นก็คอยเก็บคอยถางไป เก็บกวาดไปมื้อเล็กมื้อน้อยเนาะ ก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าทำเลดีอยู่เนาะ หม่องนี้ก็ได้ เอา ขอตัวลำลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีพี่น้องเอ้ย